สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 19 เดือน September นะคะเริ่มต้น time frame daily นะ ถ้าเป็นมุมมองของ daily นะ มันก็อยู่ใกล้ๆโซนเดิมเมื่อวานนะคะ แต่ราคากำลังพยายามทะลุขึ้นมาเหนือ 1930 อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ถ้ามันจะ test แนวนี้มันจะมีอีกระยะหนึ่งที่มันขึ้นไปได้ก็คือแถว LMA 200 ของ Time Frame Daily นะคะ ที่มันเคยหลุดมาลงมาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วมันกำลัง turn ขึ้นมาเป็น resistance หรือว่ากำลังจะขึ้นไป test ระดับของ resistance ถัดไปนะคะ ซึ่งอยู่ที่บริเวณราคา 1938.82 นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าวันนี้แบบว่าอะไรก็กดไม่ลงเนี่ย ก็ไปนู่นเลยสุดระยะสวิงเลยวันนี้อยู่ที่ 1945 และ 1952 นั่นเองนะคะ ที่เป็นกรอบบนของระดับ weekly แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่าโซน 1930 เนี่ย มันก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง ถึงแม้ว่าจะยังกดไม่ลงเนี่ย แต่ว่าถ้ามันไม่ผ่านก็ระมัดระวังการเทนั่นเองเนาะสำหรับมุมมองวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ติดตามดูนะ ถ้าไม่กลับลงไปใต้ 1930 ก็มีลุ้นไปให้สุดเลยนะ ก็คือ test 1938 ถึง 1945 ได้นะ โอเค มาดู time frame ย่อยหน่อย 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็ยังเป็นทรงเดิมเมื่อวานนะคะ ก็คือโครงสร้างขาขึ้นของเขานั้นยังไม่เสีย แต่มาทดสอบระดับเลเวลสำคัญที่เราบอกไปแล้วคือตรงนี้ แล้วตอนนี้เมื่อวานเราบอกว่าถ้ามัน test 1930 แล้วมันไม่ผ่านระวังราคาย่อตัวก่อนเนาะ ซึ่ง support อยู่ใกล้สุดเมื่อวานอยู่ที่บริเวณ 1922 นะคะ ก็เมื่อวานลงมาแตะแถว 1922.71 ไม่ถึงด้วยซ้ำ ก็ตีภาพรวมว่าอ่ะได้นับแล้วกัน แล้วราคาก็เด้งขึ้นไปทำ new high ใหม่นะครับ ก็คือมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเนาะ ก็กลยุทธ์ในการเทรดของเราก็คือ ย่อแล้ว buy ถามว่าเมื่อวานเราวิเคราะห์ให้นะตอนไหน เราวิเคราะห์ให้ใน Let Trade Live นะคะกลยุทธ์การเทรดเมื่อวานคือราคาย่อแล้วค่อยช้อน buy นะคะ เพราะว่ามุมมองของ time frame 4 ชั่วโมงอ่ะมันเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับตราบใดที่ราคาไม่หลุดแถว 1,900 หรือว่าไม่ทำ new low เนี่ย มันก็ยังไม่เสียโครงสร้างขาขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยพอมัน test resistance สำคัญน่ะให้ระมัดระวังการเทขายก่อน โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู channel ราคาของ time frame 4 ชั่วโมงนะ ตอนนี้ set channel อยู่ระหว่าง 1930 กับ 1922 นะคะ ที่เมื่อวานลงไปย่อตัวบริเวณนี้แล้วก็เด้งขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ทำ High ใหม่ ตอนนี้ก็มาลุ้นอีกทีนะ ตอนนี้กำลังแบบว่าพยายามปีนขึ้นเหนือบริเวณนี้ แล้วก็ย่อตัวลงมา test ซ้ำตรงนี้นะครับ ตอนนี้ 1930กำลังทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่นั่นเอง ก็กำลัง test แนวรับนี้ก็ดูก่อนนะคะว่า แนวรับนี้รับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปสูงกว่านี้ที่ระดับถัดไปของ resistance เนาะที่บอกไปแล้วคือ 1938 กับ 1945 หรือ 1952 เนาะ แต่ว่าถ้ากลับลงมาได้นะครับ ก็มาลุ้นกันก่อนนะว่าแท่ง4ชั่วโมงแท่งนี้จะยืนไหวไหม ยืนไม่ไหวกลับลงมาข้างใต้ support ใกล้สุดในมุมมองของ 4 ชั่วโมงคือ 1922 นะทุกคน แต่มุมมองของ H1 นะคะ ก็คือตรงนี้เลย 1929 นะ โอเค 1929.66 นะคะ อันนี้คือ support ที่อยู่ใกล้สุด ก็ติดตามดูนะคะว่าจะกลับลงมาไหม จนกว่าจะจบแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้ ถ้ากลับลงมาไม่ได้ก็ไปให้สุดเลยจ้า อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้ากลับลงมาก็ระมัดระวังการแบบ ย่อตัวของราคาเนาะอย่างที่บอกเนาะก็ใช้กลยุทธ์เดิมเมื่อวานก็ได้นะครับ ย่อแล้วค่อยเข้า buy ก็ได้ โอเค แล้วถ้าหลุดจาก 1922 นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญอยู่บริเวณนี้นะ แถว 1920 นะคะ อันแรกถัดลงมานะครับ คือบริเวณนี้ 1912 และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันที่ 1910 นะคะ และถัดลงมาอีกคือ 1,900 นะคะ ที่เคยมาทำ low ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก็เด้งขึ้นไปแรงมากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูสังเกตเหมือนที่บอกนะ ตอนนี้นะคะ frame 4ชั่วโมงยังเป็นโครงสร้างขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ ก็ทีนี้ก็ให้เขาเลือกทางแล้วก็ให้เขา confirm ตามสัญญาณที่เราบอกไป โอเค โอเค มาดู M15 หน่อยมีโอกาสเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ทำ high ใหม่ล่าสุดนะที่ 1934.47 เนาะ ก็มีย่อตัวเล็กน้อย เพราะฉะนั้น support ใกล้สุดคือตรงนี้นะคะ 1930 กับ 1929 มาลุ้นกันว่าหลุดไหมนะ บริเวณนี้ถ้าหลุดลงมาก็เช็คที่ระดับของ support นั่นเองนะ แต่ว่าจุดที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะผ่าน ในกรณีที่มันจะขึ้นต่อก็ควรจะเป็นบริเวณนี้นะกรอบล่างของ 4 ชั่วโมงนะ อาจจะเด้งเชือกอีกรอบหนึ่ง ถ้าหลุดตรงนี้ก็โอ้โหเช็คลงไปข้างล่างเหอะนะคะ ย่อตัวลึกอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้มุมมองราคาทองคำนะคะ ภาพรวมยังเป็นขาขึ้นอยู่ หาจังหวะแบบว่าช้อนซื้อดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าลืมเช็คข่าวในตารางวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย